วันเดือนแบบจันทรคติ คำว่าจันทรคติก็คือการนับ แบบ เอาดวงจันทร์เป็นประมาณ เรียกจันทรคติ การหมุนเวียนของดวงจันทร์ที่เรียกว่านับเป็นวันหนึ่งค่ำสองค่ำ สิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำแต่แบบสุริยคติก็นับเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองนะ เดือนมกรากุมภานะ เพราะฉะนั้นการ ที่เรา รู้กันโดยทั่วไปก็คือว่าดวงจันทร์หมุนรอบโลกยี่สิบเก้าวันครึ่งนะ ก็ทำให้เกิดการ นับวัน มีแรม เรียกว่าเดือนเต็มเดือนขาด ถ้า เดือนคี่เช่นเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดอย่างนี้ พอแรมเนี่ยมันจะเป็นแรมสิบสี่ค่ำเขาเรียกว่าเดือนขาด ส่วนถ้าเป็นเดือนคู่เช่นเดือนสองเดือนสี่เดือนหกเดือนแปดเดือนสิบเดือนสิบสอง ก็จะเป็นเดือนเต็มคือดับเต็มดับเรียกสิบห้าค่ำดับสิบห้าค่ำ เมื่อระยะเวลาที่มันผ่านไปนับปี สองสามปีขึ้นก็จะมีเขาเรียกว่าเรียกเกิดเดือนพิเศษเขาเรียกอธิกมาส อธิกมาสขึ้นมาก็ถ้าสุริยคติมันก็มีสิบสองเดือนนั่นแหละนะ แต่ถ้าเป็นอธิกมาส ทางจันทรคติมันจะกลายเป็นเดือนปีหนึ่งมีสิบสามเดือน ก็จะมีการนับได้ว่าเดือน เดือนแปดสองหนเดือนสิบสองหนอะไรนะ อันนี้ก็เป็นการ นับแบบจันทรคติ เมื่อเรา กำหนดวันที่ว่าวันพระหรือวันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถ เอาวันแปดค่ำสิบห้าค่ำเป็นที่ตั้ง ซึ่งก็เป็นการคำนวณกัน โดยโดย การนับดู เรื่องของดวงจันทร์ แม้ว่า เราพุทธศาสนา บังเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ถือฤกษ์ยามดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เหมือนเหมือนกับการถือแบบโหราศาสตร์ แต่ถึงอย่างนั้นนี่เราก็ยังถือตามคติของชาวโลก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ กาลเวลาเหมือนกับที่ปัจจุบันเนี่ยนะเราแม้ว่าเราจะไม่ใช่ชาว ชาวคริสเตียนเป็นแต่เราก็ยังนับถือวันนับวันอาทิตย์เป็นวันหยุด เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดซึ่งเป็น วัฒนธรรมของชาวตะวันตกที่เขาวันอาทิตย์ต้องเข้าโบสถ์ เพราะเมื่อระบบราชการเอาวันเสาร์อาทิตย์เป็นหยุดเราก็ ชาวพุทธเราก็ต้องหยุดวันเสาร์อาทิตย์ไปด้วย เลย ไปไปมาๆแล้วก็ บางทีชาวพุทธเราก็เลยไม่รู้ว่าวันพระวันไหนนะ เพราะเราไม่ไม่ได้มา ให้ความสำคัญกับวันพระ เป็นสำคัญกับวันเสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นก็ แต่เราก็ถือกันทั้งสองอย่างคือ การงานของทางโลกก็นับถือกันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเรื่องของทางธรรมก็ถือเอาวันพระวันโกน อย่างพวกเราเนี่ยแล้วก็มาเข้าวัดก็ต้องถือเอาตามวันพระวันโกน เป็นเป็นวันสำคัญ ที่ถือกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แล้วก็ และวันวัน จันทร์วันเพ็ญมันก็มี เหตุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ที่ว่าประสูติ เพ็ญวิสาขะ ตรัสรู้ก็เพ็ญวิสาขะ ปรินิพพานก็เพ็ญวิสาขะมันเกี่ยวกับวันเพ็ญนะ ทำไมมันจะเหมาะวันเพ็ญ เสียเหลือเกินก็เพราะว่า สมัยก่อน ถ้าเรามองในแง่หนึ่งหนึ่งก็คือว่า มันไม่การเดินทางกลางคืนเนี่ยมันต้องอาศัยแสงไฟ แต่ถ้ามีแสงเพ็ญแสงเพ็ญคือแสงเดือนเนี่ยมันก็ช่วยแสงสว่างเราเดินไปไหนก็สบาย ไม่ต้องมีไฟฉายนะไม่ต้องมีประทีปอะไรให้มันมากเพราะว่ามันสว่างก็ด้วยแสงแสงแสงเดือน แสงจันทร์ นี่เราก็เลยถือคติเนี่ยนะสามารถจะเป็นวัน ธรรมสวนะพิเศษก็คือว่าสมัยก่อนก็ เมื่อวสุบสิกาไปเฝ้าพระเจ้าก็ ฟังธรรมกันจนถึงดึกดื่น ก็สามารถจะกลับบ้านกลับ เคหสถาน โดยอาศัยแสงเดือนแสงจันทร์สาดส่อง มันก็สามารถเดินทางไปปลอดภัย เราก็ถือคตินี้มา จนกลายเป็นประเพณีกลายเป็น เป็นการรับรู้กันโดยทั่วๆไปนะ เมื่อเราเอาเงื่อนไขนี้มา ทำกิจกรรม นะเช่นว่าเรามีการเวียนเทียนในวันพระ นี่ก็ เอาความพร้อมเพรียงกันว่า มีภิกษุ สามเณรแม่ชีโยคีอุบาสกอุบาสิกาที่มาจำศีลนอนวัด ก็เลยถือโอกาสว่ามาเวียนเทียนกันในวันพระด้วย วัฒนธรรมของคน โดยเฉพาะทางเหนือเรา ก็จะมีชาวบ้านที่เรียกว่ามาถืออุโบสถศีล มาถืออุโบสถศีล กันในวันพระ ก็ชวนญาติโยมได้ทำบุญสุนทาน รักษาศีลภาวนาทำกิจกรรม ยิ่งว่าเราซึ่งมี พระสงฆ์องค์เณรแม่ชีโยคีอยู่กันทุกวันตลอดปี ถ้าญาติโยมมาอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้บุญนะ ก็ต้องให้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วย แต่สำนักปฏิบัติธรรมที่เขาเน้นปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่มีทำวัดสวดมนต์นะ สำนักปฏิบัติที่เขาเป็นสำนักปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่มีหรอกทำวัดสวดมนต์ ไม่มีกิจกรรม ทำวัดสวดมนต์ คือกิจกรรม บิณฑบาตอะไรมันก็ไม่มีนะ เพราะว่าเขาเน้นปฏิบัติจริงๆก็มี แต่มันก็ไม่เหมาะที่จะเรียกว่าเป็นวัดเพราะว่าวัดมันต้องอาศัย แรงศรัทธาของญาติโยมเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ ก็มันก็เลยมีกิจกรรมทั้งกิจกรรมแบบประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น ขณะเดียวกันเราก็มีกิจกรรมภาวนาปฏิบัติไปด้วยเพราะว่า เรายังอยู่ ในเงื่อนไขที่ว่าอยู่ได้ด้วยญาติโยมอุปถัมภ์ สำนักปฏิบัติบางทีก็ได้อาศัยจากญาติโยมที่เป็นคฤหบดีอุปถัมภ์นั่นก็ สามารถที่จะ ให้ปัจจัยอุปถัมภ์ค่าอาหารการกินค่า บริหารจัดการโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า จะต้องไปหากิจนิมนต์ บ้านเหนือบ้านใต้บ้านเหนือบ้านใต้เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลตัวนั้นก็มีอยู่ แต่ว่าบ้านเรานั้นมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ถ้าสำนักปฏิบัติธรรมอาจจะมีพระอาจารย์สองสามองค์ มีโยมบริการสี่ห้าท่าน มีแม่ครัวทำงานนิดหน่อยนอกนั้นก็จะเป็นผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติ พอครบคอร์สสิบวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนสามเดือน ก็ ออกไปรับเข้ามาใหม่ก็ว่ากันใหม่ อย่างนี้แต่ว่าเรามันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะสำนักเราเป็นวัดอย่างนี้กล่าวมาแล้ว เราต้อง มีพระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีอยู่ประจำนะส่วนหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ญาติโยมเข้ามาเข้าออก ส่วนหนึ่งด้วยนะฉะนั้น ถ้าไม่มีญาติโยม เราก็ต้องเลี้ยงพระเณรอยู่ดีนะ มันไม่ได้เหมือนกับสำนักปฏิบัติธรรมที่เป็น center หรือเป็นศูนย์ ถ้าโยคีออกหมดก็ ไม่เกือบจะไม่มีใครเหลืออยู่ในสำนัก บางทีวิทยากรก็ยังนิมนต์มาจากวัดอื่นด้วยซ้ำไป แต่ถ้ามันเป็นวัดอย่างนี้มันไม่ใช่ วัดมันจะร้างจากพระจากโยมจากชีโยคีไม่ได้เนาะ กิจกรรมมันก็เลยเป็นคนละอย่างนะ อันนี้ก็พวกเราก็ต้องทำความเข้าใจเนาะ เมื่อ มีมีความเป็นวัดขึ้นมาอย่างนี้มันก็ เลยต้องมีกิจกรรมที่จะเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในฐานะที่ว่าเป็นศูนย์กลาง ศูนย์รวมจิตใจของคน ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เนี่ยก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็ที่เราตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับศรัทธาญาติโยมด้วย อันนี้ เรียกว่าสำนักปฏิบัติธรรมที่เป็นวัด ตอนนี้เรามาพูดถึงว่า เมื่อเราได้ มาทำกิจกรรมในวันนี้มีการเวียนเทียน แต่คำว่าเวียนเทียนเนี่ยก็เป็นภาษาไทยเรานี่แหละนะ ซึ่งก็การเวียนเทียนนั้นก็มีเป็นวัฒนธรรมแบบ ศาสนาแบบฮินดูนะ ที่เขามีการ ถ้าในประเพณีเรียกว่า พิธีกรรมของพราหมณ์นะ เวียนเทียนก็คือจับเทียนมาเวียนสามรอบมาทำอย่างนี้ แต่ว่าเราในคำว่าเวียนเทียนมาจากศัพท์เดิมจริงแปลว่าประทักษิณ ประทักษิณนี่แปลว่าการเวียนขวา ต้องเดินรอบสิ่งที่เราเคารพเรียกว่าสถูป สถูปคือสิ่งที่ เป็นที่ตั้งของ สิ่งที่เราเคารพนับถือเขาเรียกว่าสถูป สถูปนั้นได้แก่ สิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่บุคคลสี่ประเภทด้วยกัน คือพระพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกแล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิพระราชาผู้ทรงธรรม เนี่ยพระเจ้าจักรพรรดิ พระอรหันตสาวกพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยถ้าบุคคลเหล่านั้นได้สวรรค์นิพพานิพพานไปสวรรคตไปก็เอาอัฐิเป็นต้น อธิธาตุของท่านเนี่ยเอามาบรรจุไว้ในสถูป สถูปเนี่ยนะสตุปะสตุปะสถูปเนี่ย แล้วเมื่อเราอยากจะน้อมนึกถึงความดีของท่านก็คือไปประทักษิณเดินรอบ ที่เราเรียกกันว่าเวียนเทียนนั่นแหละนะ ก็มีมาแต่สมัยพุทธกาลว่า บางที ถ้าพระอริยะท่าน ถึงพระอรหันต์ท่านมรณภาพไปเนี่ยปรินิพพานไป เมื่อทำการเผาสรีระใกล้ๆบริเวณไหนที่บริเวณนั้นมีทางสี่แพร่งก็คือ ทางสี่แยกที่คนจะเดินมาเดินไปผ่านบริเวณนั้น ก็เอาอัฐิธาตุของพระอรหันต์นั้นไปบรรจุ ไว้ที่นั่นก่อเป็นสถูป ให้ชาวบ้านที่เดินทางผ่านก็จะได้มาแสดงความเคารพ เดินพระทักษิณก่อนที่จะไปนั่นไปนี้ เหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็น เป็นเจดีย์นะเป็นอนุสาวรีย์นั่นแหละปัจจุบันนี้ก็เรียกอนุสาวรีย์เนาะ อนุสาวรีย์ทั่วไปเนี่ยถ้าสามารถตั้งอยู่กลางสี่แยกได้นะเนี่ยก็เป็นที่ระลึกนึกถึงจุดที่มันจะมีคนผ่านหรือวงเวียนอย่างนี้เนาะปัจจุบันนี้มีวงเวียน เนี่ยวงเวียน วงเวียนใหญ่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นที่สนใจก็คือ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นแหละ <laughs> ประชาธิปไตย อ่าต้องมีมีวงเวียนนะ ทำให้เป็นที่ระลึกนึกถึง อ่าเป็นเป็นสัญลักษณ์อ่า อ่าให้เกิดความระลึกนึกถึงสิ่งที่งามดีงามเกิดขึ้น เราจึง อ่าเรียกว่าสถูป บุคคลที่ควรแก่การบรรจุในสถูปก็อย่างที่กล่าวมาแล้วมีสี่ประเภท พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกแล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เมื่อเรา เวียนเทียนเราก็ทำให้เราระลึกนึกถึงว่าบุคคลที่ควรแก่สถูปเนี่ยเขาดีอย่างไรอะนะ เดินเพื่อจะได้นึกถึงว่าเราจะจะได้เดินตามทางของท่าน นะเราจะเดินตามทางของท่านนะเช่นเราจะได้เดินตามทาง ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเดิน เนาะ คือพระองค์เดิน ทางของท่านเนี่ยเดินยังไง พระเจ้าเดินอย่างไรเนาะ เนี่ยตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ก็สร้างบารมี สร้างบารมีตั้งแต่ทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีแล้วสร้างบารมี เมื่อได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็บำเพ็ญพุทธกิจ เสียสละชีวิตเพื่อความสุข เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เมื่อเราเป็นชาวพุทธ เราก็ควรที่จะดำเนินตาม รอยบาทพระศาสดา ตามรอยบาทพระศาสดาคือพระองค์เดินเดินเพื่ออะไร เพื่อความดับทุกข์ เพื่อความช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ เราจะเดินยังไงให้เดิน เดินสามารถเดินดับทุกข์ได้เนาะ เดินแล้วมันดับทุกข์ได้นะ ถ้าเอาแนวปฏิบัติเขาเรียกว่าให้ต้องเดินมรรค คือต้องพัฒนาไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา นะ ว่าขอให้เรานั้นดำเนินชีวิตเพื่อพัฒนา ชีวิตของเราเนี่ยให้สมบูรณ์ด้วยศีลที่ดี สมาธิที่ดีปัญญาที่ดีเนี่ยนะศีลสมาธิปัญญา ให้ดำเนินไป บนทางนี้นะ เดี๋ยวเขาเรียกว่า เราก็เดินตามทางของพระพุทธเจ้า ว่าขอให้ศีลของเราสมบูรณ์สมาธิของเราสมบูรณ์ปัญญาของเราสมบูรณ์เนี่ยนะ เราก็เดินทางนี้นะ สามรอบเลยเนาะเนี่ยสามรอบศีลสมาธิปัญญาก็ได้นะเนี่ยเดินไปก็ให้ขอให้ศีลเราสมบูรณ์สมาธิของเราสมบูรณ์ปัญญาของเราสมบูรณ์ อาจจะได้ออกจากวัฏทุกข์เหมือนกับพระพุทธเจ้า เหมือนกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกับพระอรหันต์ หรือบำเพ็ญกิจอันยิ่งใหญ่เหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิ มาเกิดมาเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประเทศชาติเพื่อโลก ให้เกิดสันติสุข เนี่ยเรียกว่าเราจะได้เดินตามทางเหมือนกับ คนไทยเราปัจจุบันก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ศาสตร์ของพระราชา เนี่ยว่าเราควรจะดำเนินตามทางที่พระองค์ทรงวางไว้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรก็ว่าไปเนาะ ตามเหตุโครงการ พระราชดำริต่างๆที่พระองค์ได้ ดำริไว้เราควรจะนำเอามาใช้เป็นประโยชน์ ที่จะเพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองหรือโลก รอดจากความอดอยาก อันนี้เขาเรียกว่าให้เราเดินตามทางของพระองค์ท่าน นะ ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิ อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ฉะนั้นเราเวลาเราประทักษิณก็ให้นึกถึงว่าเราควรดำเนินตามทางของพระอริยะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าของพระอรหันต์เจ้า หรือเดินตามทางของพระราชา ผู้ทรงธรรมนะผู้ทรงธรรมนะ ซึ่งเราก็ นึกถึงอย่างนี้แล้วเราจะได้มีกำลังใจว่าเออเดินไปทำไมนะ เดินไปทำไมเนี่ยก็เดินเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อแก้ทุกข์ เดินไปเพื่อแก้ทุกข์เพื่อเดินไปเพื่อความหมดทุกข์เดินไปเพื่อความสิ้นกิเลส เดินไปเพื่อความ งอกงามไพบูลย์แห่งคุณ คุณภาพชีวิตที่ดีศีลธรรมที่ดี เนี่ยมันก็จะได้เกิดขึ้นเนี่ย ก็เราก็มองกันในแง่นี้นะพระศีลเนาะ อย่าเป็นอย่าเป็นอย่าเป็นเพียงแค่ว่าให้มันเปลืองธูปเปลืองเทียน <laughs> ให้มันเปลืองธูปเปลืองเทียนเปลืองดอกไม้ <laughs> ไม่ได้อะไร นะ เปลืองข้าวเปลืองของเฉยๆเนาะอย่างงี้ไม่ได้นะ ทำไมนะโยคีนะอืม แต่ให้มันอย่าเปลืองข้าวเปลืองของเฉยๆ ไม่ยอมซ้ำยังเป็นขยะให้แม่ชีโยคีต้องกวาดต้องเก็บอยู่บนพรุ่งนี้อีกเนาะ เนี่ยเราจะต้องไม่ให้มันสิ้นเปลือง แล้วก็เสียเวลาเสียข้าวเสียของนะ นะ ไม่ให้มันเสียเวลาไม่ให้มันเสียข้าวเสียของ อืม อันนี้ก็เราก็ พิจารณาอย่างนี้นะ ฉะนั้นการเวียนเทียนของเราก็จะเป็นการเวียนเทียนที่ประกอบด้วยปัญญา ประกอบด้วยความรู้เนาะมี มีองค์ความรู้นะอยู่ในนั้น ประกอบด้วยปัญญา ศีลสมาธิ นะอย่างนี้นะ ฉะนั้นดอกไม้ธูปเทียนที่เราใช้ก็เป็นเครื่องบูชา ออกเป็นเครื่องบูชาแสดงออกจากจิตใจเราเนาะ หมายถึงว่าถ้าเราจะบูชา ให้มันประณีต มันก็บูชาได้ แต่ว่าเรามาเป็นนักบวชมาเป็นนักปฏิบัติ เราไม่จะไม่สามารถแสวงหาดอกไม้ธูปเทียน ที่ประณีตได้อย่างใจเนาะ แล้วก็มียังไงที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมให้ยังไงก็เอาไปตามนั้นก็เนาะ เขาเตรียมให้เป็นดอกกุหลาบก็ได้ดอกกุหลาบไป เตรียมได้เป็นดอก เป็นจมาศเป็นดอกไม้ทั่วไปก็เอาก็ว่าไปเนาะ ตามเหตุตามปัจจัยมีอะไรก็ใช้ไปก่อน เราจึงเรียกว่าการบูชานี่ว่า ทุกขตะปนากระภูเตปฏิกันหาตุนั่นแหละที่เราสวดธรรมวัดโยโสนะ ทุกขตะปนากระภูเตปฏิกันหาตุอัมหากังติคารตังหิตายะสุขายะ ว่าข้าแด่พระท่านพระองค์ผู้เจริญ ขอท่านจงรับซึ่งบรรณาการ ของคนยากทุกขตะ คนยากมันมีแค่นี้แหละนะ เทียนหนึ่งเล่มธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งดอก โอ้ยเนาะ ความจริงเราก็มีเงินมีทองอยู่นะ พอจะซื้อ ดอกไม้สักลังสักลังหนึ่งเนาะสักตะกร้าหนึ่งก็ยังได้นะ แต่วันนี้มันมีแค่ดอกเดียวนี่แหละ ก็ยังคิดว่ามันไม่มีความหมายนะแม้ดอกไม้ดอกเดียวนี่ก็ มีอานิสงส์มาก มีอานิสงส์ได้นะ ก็เพราะว่ามันบูชาที่สำคัญคือบูชาด้วยใจ เราบูชาด้วยใจคือใช้จิตใจของเราในบูชาอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่า เราจะเอาเป็นทิฏฐานุคติ เอาพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น อ่าเนี่ยเป็นทิฏฐานุคติที่จะดำเนินไป นะเอาเอาพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นทิฏฐานุคติที่จะดำเนินไปเอาพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายเป็นทิฏฐานุคติที่จะดำเนินไป เอาพระราชาผู้ทรงธรรมเป็นทิฏฐานุคติที่จะดำเนินไป เพื่อให้ตนเองพ้นทุกข์และมวลมหาชนพ้นทุกข์ เนี่ยเราก็ถือทิฏฐานุคตินี้ ดำเนินไป ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าการเวียนเทียนของเราเนี่ย ไม่เสียเปล่าเนาะ การเวียนเทียนอะไรไม่เสียเปล่า เพราะว่า สามารถทำให้เกิดคุณค่าทางด้านจิตใจ ขึ้นมาได้นะ ฉะนั้นการทำกิจกรรมนี้จึงมีค่ามีความหมายอย่างนี้นะ เราจะต้อง แต่ว่ามันก็ยังมีความ หมายซ่อนเร้นอีกหลายๆอย่างตามความรู้สึกของเราเนาะ เราอาจจะอธิษฐานโน้นอธิษฐานนี้ไปตามความประสงค์ของเราเนี่ยนะ แต่ถ้าจะเอาจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือนี่แหละ ว่าขอให้เรานั้นถึงพร้อมด้วย ศีลสมาธิปัญญาเป็นความดับทุกข์ เป็นเป้าหมายนะ แต่นอกนั้นก็แล้วแต่เหตุนะ ขอให้เรามีชีวิตที่มั่นคงทำขอให้เรามีสติปัญญาดีแล้ว อันนั้นก็ว่าไปตามเหตุแหละ แต่เป้าหมายสูงสุดก็คือความดับทุกข์ ให้ถึงพระนิพพานนะเป็นที่สุดนะ อ้าวนี่ก็ขอลองความเข้าใจกับเรา And today, a special day, a Buddhist holiday of One Phra, One Phra of Buddhist holiday. A special day for Buddhist people. No? Uh, Buddhist people or monk or nun or lay person. Uh, in uh, Buddhist day, uh, holiday of Buddhist people, we uh, we uh, we can uh, uh, we can it, uh, we have we have some ceremony, you know, we have some ceremony for worship to the Triple Gems, for respect to the Lord Buddha or enlightenment ones, mm. uh, Dhamma or doctrine of Buddha teaching, and uh, and Sangha of uh, follower of the Buddha, uh, Sangha, a monk, a holy monk, a holy person. Uh, when uh, in Bud, uh, in Buddhist holiday or one Phra, no, full moon, half moon, or new moon, uh, we have uh, in Wat Ram Poeng we have some ceremony for worship to Triple Gem. We have Vian Tian ceremony or Padakkina. Padakkina ceremony, uh, not from uh, not just only in in this time, no, in Buddha time too. No, in Buddha time we have ceremony, Padakkina.
Uh, respect to the Lord Buddha and Sangha by Anjali join hand and learn uh, walking around him three rounds. But after the Lord Buddha passed away of Parinirvana and Arahanta, he passed away to, we have the relic, Buddhist uh, Buddha relics or Arahanta relics. Uh, we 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 product or we build something like stupa or Cetiya. Uh, stupa or Cetiya, we put this Buddha relic or Arahanta relics to the inside. Uh, if uh, someone or Buddha, if we want to respect to the Triple Gem uh, for improve the good memory, you know, uh, we can come for respect to the Lord Buddha and Sangha by uh, in walking around them, uh, walking around it. Uh, three rounds for respect for the st- uh, improve insight for develop the wisdom or confidence, uh, and for develop mindfulness or concentration too. No? And follow the, this way uh, for can overcome, uh, can release defilement, and for the uh, good memory, for develop, for be good, for we learn good, for we practice good. Uh, follow for release defilement to Nibbana, same same the Lord Buddha good, uh, uh, enlightenment to uh, by practicing uh, for develop the three uh, three things about precept, mindfulness and concentration, and with effort and wisdom, or right understanding by practice. Now we want to share something or to show insights for uh, the Triple Gem by doing, by ceremony. Uh, uh, a good time for uh, show the insight, for respect, for belief, and follow him by doing good uh, by ceremony นะคือเวียนเทียน or ปรักขิณา In Wat Ram Poeng we have ceremony every Buddhist holiday. One month we have four day, four time for this ceremony.
But if we want to uh, uh, respect to the Lord Buddha, Dhamma and Sangha, we can do every day, no? We can practice every day. The Lord Buddha said, uh, spiritual worship not from material, no? Not from candle or tree incense and or flower, but we want to worship the spiritual worship by practicing, by release, by release defilement, the, the great uh, worship to the Triple Gem, by doing good, by training, by practicing, by cleaning the inside. And the, the great worship, uh, worship to the Triple Gem. Okay, thank you นะ for join with us tonight for ceremony. เราให้พรโยมหน่อยนะ ให้เจ้าภาพน้ำดื่มเครื่องดื่มนะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมา
เตภวัต
วันตรายโยสุขีทีคายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
วุฒา
ปัจจายโนจันตารโอ
ธรรม
มาวันทันติอายุวันโนสุขัง
ง
ภาลัง